สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง iPhone Channel เอ้ย Family ครับ
วันนี้น้องไอโฟนมาทำอะไรครับ
กิน KFC ครับ
กินเคกิน KFC
มีถ้วยอย่างกิน
มันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มีเค
ไอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มรสอะไรบ้าง
รสอันนี้รสไม่เผ็ด อันนี้รสเผ็ด
รสเผ็ด แล้วไก่ มีไก่อะไรบ้าง
อันนี้ไก่เผ็ด อันนี้ไก่ไม่เผ็ด
ไก่เผ็ด
อันนี้เฟรนช์ฟราย อันนี้น้ำโค้ก
ไหนเป็น น้ำโค้กอ้าว
ผสมน้ำเปรี้ยว
นี่แหละ อ๋อ อ่าโอเค ลงมือได้ อร่อยหรือเปล่าครับ อร่อยไหม
ดูเนื้อครับ
ดูเนื้อ โอ้โห ดูเนื้อสุดยอดมากเลย อร่อยมากไหมครับ โอ้โห
จะเปื้อนเสื้อเด้อ
แล้วนี่อะแล้วนี่อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
มาแล้วครับ
มาล่า มาล่ามันเป็นไงมาล่า เด็กกินได้หรือเปล่ามาล่าเนี่ย
กินได้
กินได้ โอ้โห
กินได้อะเอามา
ใน
กินได้ทุกอย่าง แล้วนี่อะไรเนี่ย
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้นไม้ยังไง ลูกชิ้นขอดูดิ ลูกชิ้นไม้ยังไง เอาไม่เหลือแล้ว แม่เอ๋กินหมดคนเดียวแล้ว ดูหน้าตาคนกิน อ่ะ อ อร่อยไหมเนี่ย ยังไม่กินเลยครับ เอาชิมดูดิ มันเป็นยังไง โอ้โหเฮ้ย ทำไมกินเยอะขนาดนั้น <laughs> เขาให้กินทีละลูก เขาไม่ให้กินคำโตขนาดนั้น กินช้าๆครับ อย่ากินเร็วครับ ไม่มีใครกินด้วย อ่ะ ทิชชู่ ฟิน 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 มันเป็นไงฟิน ฟิน โอ้ นี่ นี่แหละฟิน อร่อยมากไหมไก่ อือหือ ฟินไหม ฟินไหม ฟิน ฟินไงฟิน อือหือ ฟินนะ
เสื้อจากสองร้อยสี่สิบเก้าเหลือร้อยห้าสิบ
ได้ข่าวว่าไปซื้อชุดใหม่ ชุดราคาเท่าไหร่นะ ชุด ชุดที่ใส่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้
ฮะไม่รู้
ไม่รู้
ราคาเท่าไหร่ครับ
ของแพงอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เพราะทำไมไม่อร่อยเลยไก่
เอ้า ใครแย่งกินเนี่ย ใครแย่งกินดูดูหน้าตาคนแย่งกินดิ
แม่
โอ้ กินคำโตมากเลย ขี้เหร่ เอาฟินเป็นยังไงฟิน โอ้ยฟินสุดยอดเลยฟิน เรามาทานที่ไหน วันเนี้ย
ที่บิ๊กซีกันนวลครับ
อะไรนะ บิ๊กซีอะไร
บิ๊ก กันนวล
ใช่หรือเปล่า ตอบถูกไหมเนาะ
ไม่ ได้บิ๊กซีกาฬสินธุ์
บิ๊กซีกาฬสินธุ์ ร้านนี้อร่อยไหม ที่บิ๊กซีกาฬสินธุ์เนี่ย อร่อยมากเลย วันนี้น้องไอโฟนไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง จุดแรกไปเที่ยวที่ไหนครับ โอ้ย ไม่ฟังเลย กินอย่างเดียว ฟินมาก
ที่มาก็กิน
โอ้ยกินเบาๆครับ กินเบาๆ จะกิน มุมมาม กินช้า
ดูนี่น่ะ
ๆ อะไร ดูดิ โอ้ สุดยอดเลย น่ากินมากเลย โอ้โห อร่อยมากไหม อ๋อ อร่อยมากเลย
พัดกินด้วยไหม
กินเลยครับ พ่อกลัวน้องไอโฟนไม่อิ่ม
ไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบายครับสวัสดีค่ะ